เป็นคนชอบดูดวงมากไปดูหมอแล้วหมอทักว่าระวังเรื่องมือที่สาม
ค่ะ
ก็แบบบอกบุคลิกเขาชอบใส่สั้นเสมอหูนะเราก็เลยจับสังเกตเห็นเขาหยอกล้อกันเอ๊ะมันผิดปกติเจ้านายกับลูกจ้าง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้องเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยเรียกเขามาถามให้จุดธูปสาบานเขาก็ยอมรับว่าเป็นความจริงเด็กในร้านมาบอกเราว่าท้องกับเฮียเราก็แบบไม่คิดเลยว่าเธอใจนี่แล้วเธอไปได้กันที่ไหนล่ะ
ค่ะ อืม
คือคำตอบมันบาดหัวใจเรามากค่ะพี่อ้อย
ค่ะ
ได้กันบ้านแม่เราแล้วหลังนั้นน่ะมีห้องว่าง2ห้องเราก็จะให้น้องที่ทำงานเนี่ยไปพักอยู่กับคุณแม่ด้วยเพื่อได้ช่วยดูแลแม่ด้วย
ซึ่งคุณแม่เราก็น่าจะเห็น
คุณแม่เราเป็นอัลไซเมอร์ค่ะพอเขามาบอกเราเราเหมือนกับโลกทั้งใบมันพังหมดเลยค่ะพี่อ้อยมันเหมือนเขาไม่ให้เกียรติอะไรเราเลย
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งแม่เราเขาก็ไม่ให้เกียรติ
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34